เช็คด่วน สิบห้า ความฝันที่บอกว่าคุณกำลังมีโชคลาภจะได้รับทรัพย์
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sunpredict นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึง สิบห้า ความฝันที่กำลังจะบอกว่าคุณจะมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะครับ หลายๆคนเนี่ยเชื่อว่าความฝันเนี่ยเป็นลางบอกเหตุบางอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ ซึ่งหลายครั้งเนี่ยมักจะตรงตามความเป็นจริงนะครับ แล้วคนโบราณเนี่ยก็มีความเชื่อว่าการที่เราฝันเห็นบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเป็นลางดีและจะนำโชคลาภมาให้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเงินทองนะครับ ก็เข้าสู่หัวข้อที่หนึ่งเลยนะครับ หัวข้อที่หนึ่งนะครับ หากใครฝันว่างูกัดเนี่ยทำนายว่าเพศตรงข้ามเนี่ยจะคิดร้ายหรือได้รับเคราะห์จากเพื่อนบ้าน ถ้างูกัดต่ำเนี่ยก็เป็นเคราะห์เล็ก ถ้างูกัดสูงเนี่ยก็จะได้รับเคราะห์หนักนะครับ หรือมิเช่นนั้นเนี่ยก็จะเจ็บป่วยเดินทางต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เลขที่ให้โชคเนี่ยก็คือ ห้าสี่ หกสี่ เก้าห้า แปดหกสี่ เจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดแปด นะครับ ข้อสองนะครับ หากฝันเห็นพระชายหญิงหรือใครก็ตามแต่ที่ฝันเห็นองค์พระหรือพระพุทธรูปพระบูชาต่างๆเนี่ยความฝันเนี้ยเป็นมงคลมากๆนะครับ ทายว่าจะได้รับโชคตามมาในภายหลัง เลขที่ให้โชคคือ แปดสิบแปด สองเจ็ด เจ็ดแปด สองแปดแปด สองแปดเจ็ด สองแปดเก้า ข้อสาม หากฝันเห็นปลาหรือฝันว่าได้จับปลานะครับ ความฝันนี้เนี่ยถือว่าเป็นความฝันที่ค่อนข้างแม่นยำ ตามตำราทำนายฝันเนี่ยได้ทำนายไว้ว่าหากฝันเห็นปลาเนี่ยจะมีโชคลาภมากน้อยเนี่ยตามจำนวนขนาดแล้วก็ปลาที่เราจับต้องได้ เลขเด็ดก็คือ แปดห้า แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า นะครับ ความฝันที่สี่นะครับ หากฝันเห็นกุ้งปูหอย ถือว่าเป็นความฝันที่ดี ตามตำราทำนายฝันเนี่ยทำนายไว้ว่าคนที่ฝันเนี่ยจะมีโชคลาภก้อนใหญ่นะครับ จะมากหรือจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับจำนวนกุ้งหอยปูที่เราจับได้นะครับ เลขที่ให้โชคคือ ห้าสิบ ห้าเอ็ด ห้าสี่ หกสี่ เจ็ดเก้า แปดเก้า แล้วก็ แปดสิบแปด นะครับ ความฝันข้อที่ห้านะครับ หากฝันเห็นกบหรือฝันว่าได้จับกบจำนวนมาก หรือได้ยินเสียงกบร้องตามตำราทำนายฝันเนี่ยได้ทำนายไว้ว่าผู้ฝันเนี่ยกำลังจะมีโชคลาภนะครับ ส่วนมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนกบที่เราจับได้ หรือปริมาณเสียงกบเนี่ยที่ร้องว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะครับ เลขให้โชคคือ สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า ห้าห้า ห้าเก้า นะครับ ข้อที่หกนะครับหากใครฝันเห็นไก่หรือฝันว่าได้จับไก่มาไว้เนี่ยหรือเอามาทำเป็นอาหารก็ตามแต่เนี่ยตามตำราทำนายฝันเนี่ยได้ทำนายไว้ว่าจะมีผู้นำโชคลาภก้อนโตมาให้ถึงบ้านนะครับคนแปลกหน้าจะนำโชคลาภก้อนโตมาให้เลขที่ให้โชคเนี่ยก็คือ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า เก้า และ แปดสิบเก้า นั่นเองนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับหากฝันว่าได้เห็นทองคำสร้อยกำไลแหวนเข็มขัดที่เป็นทองคำตามตำราเนี่ยได้ทำนายไว้ว่าเป็นความฝันที่บอกโชคลาภว่าแม่นยำมากๆนะครับเป็นความฝันที่เป็นมงคลกับตัวเองและเชื่อกันว่าผู้ที่ฝันเนี่ยจะได้โชคลาภก้อนโตนะครับเลขให้โชคก็คือ สิบสอง สิบเก้า ห้าเก้า แปดเก้า เก้าเก้า นะครับ ข้อที่แปดหากฝันว่าเห็นคนตายหรือ ซากศพโลงศพงานศพตามตำราทำนายฝันเนี่ยได้ทำนายเอาไว้นะครับว่าเป็นความฝันบอกโชคที่แปลกประหลาดนะครับเพราะฝันเห็นเรื่องที่น่ากลัวเรื่องที่น่าตกใจแต่จะทำให้ผู้ฝันเนี่ยมีโชคลาภนะครับเป็นความฝันที่เชื่อถือกันมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับว่าฝันร้ายจะได้ดีนะครับจะมีโชคลาภก้อนใหญ่เลขให้โชคคือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า สี่ และ แปด แปด ความฝันข้อที่เก้านะครับ หากฝันว่าเห็นนกหรือสัตว์ปีกพวกนกต่างๆเนี่ยหากฝันว่าได้จับหรือบินเข้ามาหรืออะไรก็ตามแต่เกี่ยวกับนกเนี่ยตำราทำนายฝันเนี่ยได้ทายไว้ว่าคนฝันจะมีโชคลาภเข้ามาหาถึงที่บ้านเลยนะครับ เลขนำโชคคือ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง หก สอง หก และ ห้า สอง ครับ ความฝันข้อที่สิบนะครับหากฝันว่าได้เป็นโรคหรือมีแผลผุพองตามร่างกายเนี่ยตำราทำนายฝันเนี่ยได้ทำนายไว้ว่าฝันนี้เนี่ยบอกเหตุให้รู้ว่าจะมีผู้นำโชคลาภมาให้นะครับเป็นอีกหนึ่งความฝันที่มีความแม่นยำเชื่อกันมาแต่โบราณยิ่งแผลมากเนี่ยก็จะมีโชคลาภมากนะครับเลขให้โชคคือ ศูนย์ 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 เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด เจ็ด และ เก้า เจ็ด นะครับ ฝันข้อที่สิบเอ็ดนะครับหากฝันว่าได้เห็นพญานาคราชมังกรหรืองูตัวใหญ่ๆนะครับตำราทำนายฝันเนี่ยได้ทำนายไว้ว่า ฝันนี้บอกว่าผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโตเป็นความเชื่อกันมาแต่โบราณและมีความแม่นยำสูงมากเลขที่ให้โชคนะครับก็คือ สี่ แปด ห้า แปด หก แปด หก เก้า และ แปด เก้า ฝันข้อที่สิบสองนะครับหากฝันว่าได้เห็นอวัยวะลับของเพศใดก็ตามแต่นะครับตำราทำนายฝันทำนายไว้ว่าเป็นความฝันที่แม่นยำผู้ฝันจะมีโชคลาภก้อนโตทีเดียวนะครับแต่อย่าได้ไปเล่าให้ใครฟังเพราะจะทำให้โชคเนี่ยหายวับไปกับตาเลขให้โชคคือ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก ห้า สี่ หก สี่ หก หก และ หก เก้า นะครับ ฝันข้อที่สิบสามนะครับหากฝันว่าฟันหัก ใครก็ตามที่ฝันว่าฟันหักเนี่ยถ้าเป็นฟันบนทายว่าจะเสียญาติผู้ใหญ่ฝ่ายบิดาถ้าฟันล่างทายว่าจะเสียญาติผู้ใหญ่ ฝ่ายมารดานะครับถ้าฝันว่า ฟันงอกขึ้นใหม่เนี่ยจะมีคนมาขออาศัยในบ้าน ไม่ดีนักนะครับแล้วก็ฝันนี้เนี่ยยังไม่เหมาะกับการเสี่ยงโชคสักเท่าไหร่นะครับ ข้อที่สิบสี่นะครับหากฝันว่าได้สวมเสื้อผ้าผ้าใหม่ทายว่าจะหมดเคราะห์แล้วก็จากโรคภัยนะครับไม่มีภัยมาย่ำกายนะครับถ้าฝันว่าได้ถอดเสื้อผ้าเนี่ยทายว่าจะได้รับข่าวจากญาติพี่น้องทางไกลที่จากกันไปนานถ้าฝันว่าได้รับเสื้อผ้าจากคนนำมาให้ทายว่าจะมีคนมาขออาศัยและนำความเดือดร้อนมานะครับถ้าฝันว่าซักเสื้อผ้าเนี่ยก็จะได้โชคลาภเลขให้โชคคือ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หก ห้า ห้า ศูนย์ ห้า ห้า หก แล้วก็ หก สี่ หก นั่นเองนะครับ สุดท้ายครับความฝันข้อที่สิบห้านะครับหากฝันว่าถูกหมากัดใครก็ตามแต่เนี่ยที่ถูกฝันว่า หมากัดทายว่าผู้ที่ถูกหมากัดเนี่ยจะได้รับ เคราะห์บางอย่างนะครับถ้าฝันว่าสุนัขเข้ามาเลียแข้งเลียขาเนี่ยทายว่าศัตรูจะกลายเป็นมิตรถ้าฝันว่าได้อุ้มลูกหมาที่น่ารักเนี่ยทายว่าคนในบ้านที่อายุต่ำกว่าจะนำความเดือดร้อนมาให้เลขให้โชคก็คือ สี่ หนึ่ง สี่ สาม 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 สี่ สี่ เก้า สาม แล้วก็ เก้า สี่ สี่ นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อแต่โบราณนะครับใครคิดเห็นยังไงหรือว่าเคยเจอความฝันอะไรแปลกๆเนี่ยก็มาเล่ากันได้นะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสวัสดีครับ